เสียงไก่ขันในยามเช้าตรู่ได้ปลุกลุงบุญมีที่กำลังนอนอยู่ในห้อง
โอ้ยนี่เช้าแล้วเหรอนี่ โอ้ยทำไมข้ารู้สึกว่าตัวเองนอนพักผ่อนไม่เพียงพอสักเท่าไหร่เลย รีบไปอาบน้ำแต่งตัวก่อไฟขายลูกชิ้นดีกว่าเพื่อว่าวันนี้จะมีโชคลาภขายดีแบบเทน้ำเทท่า
เมื่อลุงบุญมีพูดจบก็ได้ลุกขึ้นและมุ่งหน้าไปยังห้องน้ำ ลุงบุญมีอาศัยอยู่บ้านเพียงลำพัง แกอยู่เพียงคนเดียวไม่มีลูกไม่มีเมีย ญาติก็ได้แยกย้ายกันไป เพราะต่างคนก็ต่างแต่งงานไปอาศัยอยู่บ้านของเมียบ้าง ของผัวบ้าง เพราะเหตุนี้แกจึงอาศัยอยู่คนเดียว
เออช่วงนี้ขายไม่ค่อยได้เลยนี่ก็บริหารมาตั้งนานแล้วนะผู้ใหญ่บ้านที่นี่วันๆก็ไม่ทำอะไรรีดไถแต่เงินประชาชนชาวบ้านอย่างเราจะไปทำอะไรได้ละทีนี้ โอ้ยตายตาย
ในขณะที่ลุงแกกำลังบ่นก็ได้มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งได้เดินเข้ามาหา ลุงลุงลุงลูกชิ้นไม้เท่าไหร่อ่ะ
มีไม้ละ10 บาท5 บาทฝั่งนี้ก็10 บาทส่วนฝั่งนี้5เลือกได้ตามใจชอบเลยนะหนุ่มน้อย
ได้เลยครับงั้นเอา ลูกชิ้นเนื้อไม้ละ5 บาท4 ไม้ครับลุง
ได้เลยว่าแต่ว่าวันนี้ไม่ไปเรียนหรอกเหรอ
ไปครับแต่ว่าผมหิวข้าวอ่ะเลยว่าจะซื้อลูกชิ้นกินตอนเดินทางไปอ่ะครับ
อ๋องั้นก็ดีแล้วอานี่ไปไปเดี๋ยวก็จะเข้าเรียนไม่ทันเพื่อนเอา
ครับขอบคุณนะครับลุง เมื่อเด็กนักเรียนชายคนนั้นพูดจบก็ได้เดินจากไป เมื่อเวลาผ่านไปลุงบุญมีก็เริ่มมีตัดพ้อเพราะการขายทำให้แกรู้สึกสิ้นหวังเพราะวันวันหนึ่งแกขายได้ไม่ดีนักจึงทำได้เพียงแค่บ่นไปวันๆเพราะจะให้แกนั้นเลิกขายก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะนี่ก็เป็นอาชีพเดียวที่แกจะทำได้ในตอนนี้
ข้าวของก็แพงขายของก็ไม่ค่อยได้แถมยังต้องมาขาดทุนอีกนะเราขายของยากมากเลยตายตายชีวิตนี้ข้าจะได้ลืมตาอ้าปากเหมือนคนอื่นบ้างหรือเปล่านะ
เมื่อวันเวลาผ่านไปลุงบุญมีก็ได้สู้ชีวิตอีกครั้ง
ลูกชิ้นปิ้งจ้าไม้ละ5 บาท10 บาทเร่เข้ามาเร่เข้ามา เอ้าว่าไงล่ะตาแก่บุญมีเอ้ยค้าขายเป็นอย่างไรบ้างขายดีไหมล่ะช่วงนี้ มันจะขายดีได้อย่างไรกันเล่านี่เมื่อไรเขาจะมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน ข้าว่าอีกนานเลยล่ะมันไม่มีใครอยากจะมาเป็นหรอกดูสิใครมาแข่งก็โดนเล่นงานพูดแล้วก็น่า ข้าก็ทำมาค้าขายยากลำบากเหลือเกินในแต่ละวันเนี่ยได้กำไรนิดนิดหน่อยหน่อยจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็หมดแล้ว อย่างนี้มันก็ต้องแก้ด้วยเจ้านี่มามาแก้ด้วยกันโธ่ตาสมเจ้านี่นะช่างหาอะไรมาสังสรรค์จริงๆ
ลุงบุญมีและลุงสมก็ได้พูดคุยกันพร้อมกับดื่มด่ำกับชีวิตที่แสนรันทด หลายวันต่อมาลุงบุญมีก็ได้เปิดร้านตามปกติโดยเฉพาะวันนี้ก็เป็นวันพระ สวัสดีครับลุง
อ้าวไปไงมาไงล่ะ
ผมก็เดินมาสิครับลุงถามแปลกๆนะเนี่ย
อ้าว ตามนั้นก็ได้
โธ่ลุงวันนี้เป็นวันพระผมอยากออกมาหาอะไรกินหน่อยนะครับเพราะคนที่บ้านนะก็ไปเข้าวัดกันหมด
อ้าวแล้วเอ็งไม่ไปด้วยล่ะ
โธ่ลุงผมเข้าวัดซะที่ไหนเข้าไปทีไรนะร้อนจะตาย
ล่ะไอ้นี่เอ็งเป็นผีหรือไงทำไมเข้าวัดแล้วร้อน ช่างมันเถอะว่าแต่วันนี้จะเอาอะไรล่ะ
เอาลูกชิ้นหมู20 บาทครับแล้วก็เอาลูกชิ้นเนื้อ20ครับลุง
อ๋อได้ งั้นเอ็งรอแป๊บนะข้านำมาอุ่นให้ก่อนพอดีแหละลูกชิ้นเนื้อสุกพอดี
ได้เลยครับลุง หลังจากที่ลุงบุญมีได้ขายให้กับเด็กหนุ่มคนหนึ่งเสร็จไม่นานลุงสมก็ได้มาถึงที่หน้าร้าน
นี่ตาบุญมีเอ้ยข้าได้ข่าวว่าที่วัดบ้านเรามีคนเอากุมารมาปล่อยเอ็งไม่ลองไปบูชากับหลวงพ่อดูล่ะเพื่อแกจะได้ขายดิบขายดี ตาสมแกได้ข่าวมาจากที่ไหนล่ะทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นก็วันนี้ข้าไปวัดทำบุญมานะสิเห็นเขาว่าถ้าบูชากุมารทองตัวนี้ไปนะจะขายดิบขายดีแต่ว่าคนที่บูชาตัวนี้ไปเขาเสียชีวิตแล้วลูกหลานก็ไม่มีใครได้ทำมาค้าขายเลยเอามาฝากหลวงพ่อไว้ ถ้าแกว่าดีเดี๋ยวข้าจะลองไปที่วัดดูก็แล้วกัน ไปไปเดี๋ยวมีคนแย่งไปก่อนร้านแกเดี๋ยวข้าดูให้ไม่ต้องห่วง ถ้าอย่างนั้นข้าขอฝากด้วยนะตาแก
เมื่อลุงบุญมีพูดจบแกก็ได้เดินมุ่งหน้าไปยังที่วัดเพื่อที่ตนนั้นจะได้ขอบูชากุมารทองตามที่ได้ฟังเพื่อนของตนได้เล่ามาเพราะเหตุนี้ลุงบุญมีจึงไม่ได้เอะใจอะไรด้วยการคบหากับตาสมมาตั้งแต่เยาว์วัยทั้งสองต่างก็เชื่อใจซึ่งกันและกันมีอะไรก็ต่างคนต่างช่วยเหลือกันมาโดยตลอดเวลามีอะไรดีก็มาแนะนำอะไรไม่ดีก็ได้ห้ามปรามกันไว้ เมื่อลุงบุญมีได้เดินทางมาถึงที่วัด
อ้าวไอ้จอยหลวงพ่ออยู่ไหนล่ะ
เสียงลุงบุญมีได้ถามจ้อยเด็กวัดที่หลวงพ่อได้รับเลี้ยงมา
น่าจะอยู่ที่กุฏิของหลวงพ่อมั้งครับเห็นว่ามีคนเอากุมารมาปล่อยไว้ที่วัดอ่ะหลวงพ่อก็เลยคิดหาวิธีเก็บรักษามีอะไรหรือเปล่าครับลุง ไม่มีอะไรหรอกข้าเพียงแค่อยากจะมาหาหลวงพ่อสักหน่อยช่วงเนี้ยขายของไม่ค่อยจะดีเลยว่าจะมาปรึกษาหลวงพ่อว่าข้าควรทำอย่างไรดี ดีเลยครับผมได้ยินมาว่ากุมารทองตัวเนี้ยช่วยทำมาค้าขายใครบูชาไปก็มีแต่ขายดิบขายดียังไงลุงอ่ะก็ลองไปปรึกษาหลวงพ่อดูนะครับเผื่อว่ามันจะดีขึ้น ขอบใจเองมากนะไอ้จอยถ้างั้นข้าไปก่อนละกันเดี๋ยวมีคนมาบูชาตัดหน้าไปสักก่อน ครับเดินทางปลอดภัยนะครับลุง
เมื่อลุงบุญมีได้ยินเรื่องของกุมารแกก็ได้รีบเดินมุ่งหน้ามายังที่กุฏิที่หลวงพ่อนั้นได้อาศัยอยู่และเมื่อลุงแกได้เดินมาถึงก็ได้เห็นท่านกำลังกวาดตาดอยู่จึงได้รีบเดินเข้าไปหาหลวงพ่อในทันที
นมัสการครับหลวงพ่อ อ้าวว่ายังไงล่ะโยมบุญมีทำไมถึงได้ทำหน้าทำตาตื่นตระหนกมาแต่ไกลเชียว ผมไม่ขออ้อมค้อมเลยนะขอรับเข้าเรื่องเลยดีกว่าพอดีผมได้ยินข่าวมาว่ามีคนมาปล่อยกุมารทองที่นี่เห็นเขาร่ำลือกันว่าใครที่บูชาไปก็มีแต่ขายดิบขายดีเลยอยากจะมาขอหลวงพ่อบูชาไปไว้ที่บ้านนะขอรับเพราะช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดีเลย เรื่องนี้นี่เองว่าแต่โยมมั่นใจแล้วใช่ไหม เท่าที่อาตมาดูก็แรงพอสมควรเลยนะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้งขอรับถ้าหากขยันถวายของเซ่นไหว้ อาตมาเตือนแล้วนะโยมนะถ้าหากเกิดอะไรขึ้นมาอาตมาก็คงช่วยโยมไม่ได้ ในเมื่อตัดสินใจดีแล้ว อาตมาก็จะไม่ขัด
เมื่อลุงบุญมีได้กุมารมาเรียบร้อยแล้วแกก็ได้ทำหิ้งไว้บูชาสำหรับกุมารโดยเฉพาะในทุกๆวันลุงแกก็มักจะนำน้ำแดงและขนมมาเซ่นไหว้ วันแรกผ่านไปทางร้านของแกก็เริ่มขายดีขึ้นลูกค้าก็ทยอยมาซื้อแต่ก็ยังพอได้ลืมตาอ้าปาก
แม่กุมารทองตัวนี้ดีจริงๆวันแรกก็ช่วยค้าขายดีขึ้นจนเห็นได้ชัดดีจริงๆ
ในวันต่อมาลุงบุญมีก็ได้ทำการเซ่นไหว้อีกครั้งและคราวนี้แกก็ได้เตรียมของมาไว้เยอะกว่าเดิม 2-3 เท่าพอตกตอนเย็นมาทางร้านของแกก็จะขายหมดขายดีอย่างกะเทน้ำเทท่าตามที่แกได้คาดหวังไว้
พรุ่งนี้ข้าก็คงต้องออกไปซื้อของมาไว้เยอะๆแล้วสินะถ้าขายหมดทุกวันแบบนี้มันก็คงจะดีนะสิ <laughs>
จนต่อมาลุงบุญมีก็ได้ขายดิบขายดีจนแกนั้นร่ำรวยแถมมีบ้านใหญ่โตอีกหนึ่งหลัง
ว้าวข้าไม่นึกเลยว่าจะมีวันนี้ไหนๆบ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วงั้นขอไปอยู่ที่ที่ดีกว่าข้าอยากจะขยายร้านแยกเป็นสาขาแบบที่อื่นๆเขาทำกันมันก็น่าจะดีนะ
เมื่อลุงบุญมีพูดจบแกก็ได้ออกเดินทางไปดูที่เพื่อที่จะขยายร้าน หลายวันต่อมาลุงบุญมีก็ได้มีกิจการเป็นของตัวเองแถมแกก็เดินทางไปมาหาสู่จากสาขาที่หนึ่งไปยังสาขาที่2 3 4ตามที่แกได้จัดทำไว้เพราะการเดินทางไปมาจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งทำให้แกต้องใช้เวลาในการเดินทางที่นานพอสมควรจึงทำให้แกนั้นลืมไปเลยว่าตนเองนั้นกำลังบูชากุมารทองไว้ที่บ้านหลังเก่า ตั้งแต่ที่แกได้บ้านหลังใหม่มาแกก็เริ่มลืมกุมารทองปล่อยให้หิวโซเซ จนกระทั่งวันหนึ่งรูปปั้นกุมารทองก็ได้มีแสงสีแดงสาดส่องออกมาและเมื่อมองดูดีๆแล้วกลับกลายเป็นร่างของเด็กคนหนึ่งที่มีผิวสีคล้ำตัวผอมซูบลงเกือบเห็นกระดูกแถมมีดวงตาสีแดงก่ำมีท่าทางที่กำลังโมโหหิวไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เดินผ่านบ้านหลังนี้ก็ต้องตกใจไปตามๆกันเพราะกุมารทองตนนี้มักจะปรากฏตัวให้กับผู้คนที่สัญจรไปมาจนเกิดความกลัวและหวาดผวาในตอนกลางคืนหากจะใช้เส้นทางนี้ในการเดินผ่านไปผ่านมาในการทำธุระจนเรื่องนี้ดังไปถึงหูของลุงบุญมี
อะไรนะตาสมมีเด็กน้อยผิวสีคล้ำอยู่บ้านหลังเก่าของข้างั้นเหรอ ข้าไม่มีญาติพี่น้องทางไหนถ้าหากเป็นลูกของข้าละก็นะตัดออกไปได้เลยเพราะข้ายังหนุ่มยังแน่นไม่มีเมียจะมีลูกได้ยังไง นี่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะใครๆต่างก็เห็นไม่เว้นแต่ตัวของข้าไม่จริงหรอกนะทุกคนอาจจะตาฝาดไปก็ได้ถ้าอย่างนั้นข้าขอถามแกหน่อยแกเอากุมารทองไปไว้ที่ไหน
เมื่อลุงบุญมีได้ยินเรื่องนี้เข้าแกก็ถึงกับผงาดตกใจเพราะแกลืมไปเลยว่าแกนั้นได้บูชากุมารทองไว้ ไม่นานก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น
ฮัลโหลว่าไง ฮะอะไรนะที่ร้านไฟไหม้เป็นไปได้ยังไง
เมื่อลุงบุญมีได้รู้เรื่องเขาก็มีปฏิกิริยาแปลกไป
อะไรนะไฟฟ้าลัดวงจรงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไม่จริงโอเคตอนนี้ข้ารับรู้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง
ไม่นานก็ได้มีโทรศัพท์ดังขึ้นและก็เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆแน่นอนว่าคำตอบก็เป็นเช่นเดียวร้านที่ลุงแกได้ลงทุนไปนั้นกลับกลายเป็นว่าโดนไฟฟ้าลัดวงจรแถมยังต้องเสียเงินมากกว่าเดิมเงินที่แกหามาได้มากก็ต้องกลับสูญเสียไปทั้งหมด เมื่อแกคิดได้ก็สายเกินไปแล้วลุงบุญมีก็ได้กลับมาขายที่บ้านหลังเดิมที่เป็นบ้านหลังแรกเริ่มของแก แกเกือบได้เสียเพื่อนรักอย่างลุงสมไปเพียงเพราะแกไม่เชื่อฟังในตอนแรกที่แกนั้นได้มาเตือนว่ามีคนพบเห็นเงาเด็กบ้างหรือเห็นเด็กรูปร่างซูบผอมยืนอยู่ในบ้านบางวันก็ยืนอยู่นอกบ้านจนตนเองนั้นต้องเสียไปหมดทุกอย่างแต่ดีตรงที่ไม่ได้ติดหนี้ใคร
อาตมาบอกโยมแล้วนะว่ามันแรงเกินไป คนธรรมดาไม่มีวิชาอาคมก็อยากที่จะรักษาอยู่และการขึ้นชื่อว่าบูชาก็ต้องบูชาอย่างต่อเนื่องแต่ที่อาตมาไม่พูดเยอะก็เพราะว่าพูดอะไรไปโยมก็คงไม่ยอมเชื่อฟังเป็นแน่ มิสู้ให้โยมเรียนรู้ด้วยตัวเองจะดีกว่า ต่อไปผมคงจะค้าขายแบบนี้ไม่เสี่ยงกับการบูชาของพวกนี้แล้วล่ะครับ ดีแล้วที่เขาไม่เอาชีวิตผมไปด้วย ก็ดีแล้วล่ะโยมเจริญพรนะ โยมที่อยู่ด้านหลังนั่นน่ะ